สวัสดีครับ วันนี้ครูมีโอกาสทำการประกอบแขนเข้ากับตัวเสื้อก็เลยอยากจะพูดถึง วิธีการต่างๆในการที่เราจะทำขั้นตอนนี้นะครับ โดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ย รอบวงแขนของตัวเสื้อนะครับจะมีขนาดที่เล็กกว่ารอบวงแขนของตัวแขนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีขนาดเล็กกว่าเนี่ยเราก็จะต้องทำการ ที่จะไปปรับ ของตัวแขนเนี่ยให้มีขนาดเท่ากับวงแขนของตัวเสื้อนะครับ เช่นสมมุติว่า วงแขนของตัวเสื้อของครูอยู่ที่ 47 เซน นะครับ วงแขนของตัวแขนจะอยู่ที่ 50 เซนนั่นหมายความว่าครูจะต้องทำ50 เซนนั้นนะให้ได้47 เซนวิธีการก็คือครูจะทำการเดินรูดนะครับทำการรูดหัวแขนนั่นเองนะครับวิธีการรูดหัวแขนเนี่ยก็เราก็ต้องมีทำการเย็บเส้นกันยืด เส้นเดินรูดเข้าไปนะครับซึ่งเส้นเดินรูดเนี่ยจะเย็บได้2เส้นหรือจะ3เส้นก็ได้นะครับใช้ฝีเข็มห่างก็คือฝีเข็ม4หรือ5ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปลายด้ายที่เราปล่อยเนี่ยเราก็ต้องมีความยาวมากพอในการที่เราจะดึงได้เพื่อจะรูดตัว วงแขนนั้นด้วยนะครับ เราจะเดินรูด2เส้นหรือ3เส้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นสาระสำคัญมากมายนักนะครับเพียงแต่เวลาเรารูดแล้วเนี่ยเราจะต้องเกลี่ยนะครับเกลี่ยให้ความโค้งของหัวแขนเนี่ยมันมีความสวยงามนะครับและก็ได้สัดส่วนที่จะสามารถประกอบเข้ากับตัวเสื้อได้นะครับ เราจะต้องทำการเช็คระหว่างจุดไหล่ จนถึงท้องแขนด้านหน้าแล้วก็จุดไหล่อ้อมไปด้านหลังจนถึงท้องแขนนะครับว่ามันจะแบ่งว่าความยาวด้านหน้ากับความยาวด้านหลังเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่เราก็ พยายามหรือควรที่จะทำตัวแขนให้ได้สัดส่วนตามนั้นไปด้วยนะครับ ทีนี้พอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเดินรูดหัวแขนของตัวแขนเนี่ยได้เรียบร้อยเราก็ทำการรีดนะครับล็อกให้ดีนะครับมัดปมด้ายให้ดีอย่าเพิ่งแกะออกนะครับมัดให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดด้ายความยาวเกินออกนะครับแต่ต้องผูกให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ทำการรีดแล้วก็เอาไปเช็คดูซิว่าทรงมันได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เกลี่ยให้ได้จากนั้น เราก็จะนำ <coughs> ตัวแขนมา ประกอบกับตัวเสื้อที่บริเวณรอบวงแขนโดยของครูเนี่ยจะทำการยึดเลยครับว่าท้องแขนตรงกันครับระหว่างตัวแขน นะครับตัวแขนกับตัวเสื้อท้องแขนตรงกันเลย บางครั้ง เขาอาจจะออกแบบว่าให้มันมีความเหลื่อมล้ำกัน อันนั้นไม่ใช่เป็นปัญหานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบว่าจะทำมันยังไงนะครับ แล้วก็ตัว หัวแขนเห็นไหมฮะ หัวแขนตรงนี้ก็ต้องตรงกันแน่นอนครับ หัวแขนครูจะต้องทำการ เดินเส้น กลางแขน ไปด้วยนะครับด้วยด้ายเนาเส้นเดียวนะครับ เพื่อที่จะเวลาเราขึ้นหุ่นหรือดูทรงต่างๆเนี่ยเราจะได้ดูความเป็นไปได้ว่าตรงบริเวณกลางแขนกลางหัวแขนเนี่ยมันยื่นไปประมาณ มากน้อยแค่ไหน มันได้ทรงตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ มันบิดไปหรือเปล่า เราจะสามารถเช็คจากตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ เวลาทำเนี่ยครูก็จะยึดตรงท้องแขนก่อนนะครับ ปักเข็มหมุดเข้าไปนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ดูนะครับครูจะปักอย่างนี้เลยทิ่มเข้าไป ให้มันตรงกันนะครับ ทิ่มโดยที่ไม่กัดนะครับ ทิ่มเป็นการล็อกนะครับ แล้วจากนั้นพอเราล็อกตรงนี้แล้วเราค่อยมากัดตรงนี้ครับ กัดนิดเดียวสะกิดนิดเดียว เพื่อจะให้มันอยู่เห็นไหมฮะครูจะสะกิดแค่นี้ แล้วก็มาสะกิดตรงนี้นิดนึงนะครับ เอาเข็มหมุดมาสะกิดตรงนี้นิดนึง อย่าให้มันเคลื่อนนะครับ ประมาณนี้ <coughs> นะครับ หลังจากนั้นเราค่อยดึงที่เราฟิกเมื่อกี้นะออกมานะครับ เช่นเดียวกันครับ หัวแขน ก็ยึดติดเหมือนกันครับ จากตรง กลางหัวแขน ทิ่มลงมาที่จุดไหล่ กึ่งกลางจุดไหล่อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้เข็มหมุดนะครับ ฟิกตรงนี้ แล้วก็ฟิกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าครูยึดแล้วนะครับว่า หัวแขนท้องแขนครูฟิกตำแหน่งแล้วนะครับ หัวแขนกับท้องแขน เพราะฉะนั้นมีหน้าที่ที่เราจะต้องเกลี่ยส่วนนี้ครับ เกลี่ยส่วนด้าน หน้า นะครับ พื้นที่ด้านหน้าให้ได้สัดส่วนเดียวกัน และก็พื้นที่ด้านหลังให้ได้สัดส่วนเดียวกัน ทีนี้มันจะมีแขนบางชนิดที่เขาจะมีเกล็ด ที่ไม่ใช่ท้องแขนจะมีเกล็ดข้าง เพราะฉะนั้นเมื่อมีเกล็ดข้างเราก็ต้องเช็คตำแหน่งของเกล็ดข้างว่าห่างจากท้องแขนเท่ากันทั้งแขนซ้ายและแขนขวาหรือเปล่าด้วย เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ก็ต้องฟิกไปด้วยนะครับ เพื่อจะให้เกิดความระยะห่างตรงนี้มันเท่ากันนะครับ แต่บังเอิญตรงนี้ครูไม่มีเกล็ดตรงนี้ครูมีที่ท้องแขนเลยนะครับ ทีนี้พอเรากัดเข็มหมุดโดยรอบแล้วนะครับ คือพอกัดเข็มหมุดปุ๊บเนี่ยบางท่านเนี่ย เขาก็จะเอาไปเย็บเลย นะครับ แต่ครูคิดว่าเข็มหมุดมันจะสร้างภาระในการเย็บนะครับ เพราะว่าช่วงตรงนี้มันแคบแล้วมันเกิดความโค้ง เพราะฉะนั้นการที่เราจะบิดหรืออะไรเนี่ยมันจะมีความแหลมของเข็มหมุดอาจจะ เกิดอันตรายต่อตัวเราเองได้นะครับ แล้วก็ เกิดไปสะกิดเราเกิดเลือดออกหยดใส่ผ้า บางทีมันก็แก้ไขลำบากนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยการดันเข็มหมุดหรือการดันอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความแข็งที่อยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะดันได้อย่างอิสระเต็มที่มากนัก เพราะฉะนั้นในการเย็บเนี่ยก็จะเกิดอุปสรรค หรืออาจจะทำให้ฝีเข็มของเราเนี่ยเกิดการหักมุมในการเย็บวงแขนได้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องใส่ใจนะครับ ครูก็เลยเลือกใช้วิธีการเนานะครับ มันจะมีเข็มหมุดโดยรอบใช่ไหมครับ แล้วครูก็ทำการเนาเลยแล้วก็เอาเข็มหมุดออกไปเรื่อยๆนะครับ พอเนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมดูนะครับ เช็คด้วยครับ ว่า ตรงนี้ ตรงกลางแขนตรงกับไหล่หรือเปล่า จุดไหล่หรือเปล่านะครับ ท้องแขนตรงกันหรือยังนะครับ เราก็ต้องเช็คเห็นไหมฮะ ตรงนี้ มันตรงกันนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เวลาเราจะเย็บ มันไม่ได้ผิดรูปแบบครับว่าจะเย็บจาก ตรงส่วนไหน อันเนี้ย ไม่ได้มีปัญหาเลยในการเย็บนะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าบังเอิญว่ามีเกล็ดอยู่ด้านข้างเกล็ดตัวแขนอยู่ด้านข้าง เราอาจจะฟิกตรงนี้ก่อน เย็บตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับ สักประมาณเซนหนึ่งเพื่อยึดติดตรงนี้ เพื่อที่จะเวลาเราเย็บเนี่ยตีนผีจะไม่ได้ดัน ผ้า เพราะว่าเวลาดันผ้าด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันอาจจะมีความเหลื่อมล้ำกันในการดันผ้า มันอาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน เพราะฉะนั้นเราก็ล็อกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ หรือบางท่านเขาก็ล็อกตรงนี้ครับ ล็อกท้องแขนนะครับ เย็บล็อกหัวแขนไว้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาเย็บโดยรอบนะครับ การเย็บมันสามารถเย็บโดยรอบเลยก็ได้ทีเดียวเป็นวงกลม หรือจะแบ่งครึ่งการเย็บด้านหน้าและก็ด้านหลังก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ เอาละสำหรับครูเองเนี่ยครูจะเลือกเย็บจากตัว หัวแขนก่อนนะครับ นี่นะครับ เราจะเอาด้านนี้นะครับเข้ามาหา จับนะครับ ในการเย็บประกอบเราใช้ฝีเข็มปกติครับ ฝีเข็มปกตินี้หมายความว่าฝีเข็มที่มันสอดคล้องกับเนื้อผ้าด้วยนะครับ อย่างผ้าตัวนี้ครูเลือกใช้ที่ 2.5 นะครับ แต่ผ้าบางชนิดที่มันสามารถดึงตะเข็บเย็บเข้าไปแล้วอาจจะใช้ฝีเข็มระดับ 3 นะครับ หรือผ้าบางชนิดอาจจะใช้ฝีเข็มระดับ 2 หรือในการเย็บบางครั้งบางจุดอาจจะต้องเปลี่ยนระดับฝีเข็ม ก็สามารถที่จะทำได้นะครับเอาละอันนี้ครูใช้ฝีเข็มระดับ 2 นะครับ ก่อนที่จะกดตีนผีลงนะครับ เอาเข็มให้ปักตรงตำแหน่งที่เราจะเย็บก่อน นะครับ เราจะต้องเกลี่ยผ้านะครับ ค่อยๆเย็บไปนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ บางครั้งถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นผ้าที่แบบว่ามีปัญหาในการที่เราเย็บแล้วเนี่ยมันดึงลำบากเราอาจจะทำการคลิป อย่างเงี้ยครับประมาณอย่างเงี้ยได้นะครับ เพื่อจะให้มันสามารถที่จะ ทำงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับ ตรงนี้ครูยกที่หนึ่งเพื่อที่จะมันบางทีมีผ้าหนานะครับ ตรงเนี้ยผ้ามันหนาตรงนี้ผ้ามันต่างระดับกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเพื่อที่จะยกเย็บไปนิดนึงก็ยกเพื่อจะให้ตีนผีตรงนี้มันสามารถกดได้ แต่ถ้าหากสมมติว่าเราไม่ยกบางทีตีนผีเนี่ยมันดันผ้ามาอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้การเย็บเนี่ย ไม่ราบรื่นได้นะครับ หรือเกิดข้อผิดพลาดในการเย็บนั้นๆได้นะครับ จะเห็นว่ามันปรากฏทั้งด้ายที่ครู เย็บเดินรูดไว้แล้วก็เย็บกันยืดไว้นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการเย็บไปก่อน พอเรียบร้อยแล้วเราถึงจะไปแกะด้ายเส้นที่เราเย็บเดินรูดออกไปนะครับ เอาเฉพาะด้ายเส้นเดินรูดออกนะครับ ด้ายกันยืดเราไม่เอาออกนะครับ แล้วก็เอาด้ายเนาออกไปด้วยนะครับ ที่เราเนาไว้ ก่อนจะมาถึงจุดสิ้นสุดนะครับ เราตัด ตรงนี้ซะนิดนึง เก็บรายละเอียดเพราะว่าตรงนี้เราอาจจะมีการย้ำ นิดนึงครับ ดึงออกมา ตัดชิดเลยครับ พอเสร็จแล้วตรวจสอบความเรียบร้อยครับว่ามีปัญหาในการเย็บหรือเปล่า นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าสมมติใครอยากให้มันเป๊ะมากขึ้นจริงๆ ตรงนี้สามารถรีดดันได้นะครับ มันอาจจะเป็นจังหวะที่ครูเนาตรงนี้มันก็เลยดึงผ้ามานิดหนึ่งนะครับ จริงๆมันสามารถรีดแล้วก็เกลี่ยมันก็จะตรงตำแหน่งตรงกันเห็นไหมฮะว่าตรงนี้มันจะตรงกัน แต่บังเอิญว่าตรงนี้มันดึงผ้ามานิดหนึ่งนะครับ มันก็เลยทำให้ดูเหลื่อมกันสักประมาณสักเกือบเกือบครึ่งมิลนะครับ พอเสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วเราแกะด้ายเนาออกนะครับ แกะด้ายเส้นเดินรูดออกไปนะครับ จากนั้นทำการรีดส่วนนี้ก่อนครับ เอาส่วนนี้นะครับ ไปแบอย่างนี้แล้วก็รีดนะครับ รีดให้เรียบร้อยนะครับ โดยรอบนะครับ จากนั้นพอรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการโพ้งครับ โพ้งบริเวณรอบวงแขนตรงนี้นะครับ หรือบางท่านนะครับ อาจจะไม่โพ้ง อาจจะทำการกุ้นก็ได้นะครับ จะกุ้นด้วยผ้ากุ้น หรือกุ้นด้วยผ้าของตัวมันเองก็ได้ ซึ่งเวลากุ้นด้วยผ้าตัวมันเองเราจะจัดใช้ผ้าที่เป็นใบแอะใช้ผ้าที่มันเป็นเฉลียง 45 องศาเป๊ะเลยนะครับ ในการกุ้นโดยรอบนะครับ แต่ของครูเนี่ยเลือกใช้วิธีการโพ้งนะครับ แล้วก็เก็บปลายของด้ายโพ้งให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้ตรงนี้เรียบร้อยสวยงามตามไปด้วยนะครับ พอโพ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราค่อยมารีดนะครับ มารีดด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เวลารีดรีดให้ผลักตรงนี้ไปอย่างนี้ครับ รีดใช้หน้าเตารีดผลักมาอย่างนี้นะครับผลักมาอย่างนี้โดยตะเข็บตรงนี้จะยื่นออกไปที่ตัวแขนนะครับ ตะเข็บที่เราเย็บที่เราโพ้งเรียบร้อยจะยื่นออกไปที่ตัวแขนนะครับ บางครั้งหลายท่านอาจจะโพ้งหรืออาจจะตัดเจียนตรงนี้ไม่ให้สม่ำเสมอ เขาอาจจะให้เจียนตรงนี้มา 1.5 เซนแล้วก็ค่อยๆไล่หายไปถึงตำแหน่งตรงนี้ที่ 1 เซนไล่หายตรงนี้ที่ 1 เซนนะครับ จากนั้นก็ 1 เซนเท่ากันหมดเลย แล้วค่อยโพ้งเพื่อที่ว่าจะให้ตรงนี้มันมีความยาวยื่นไปมากนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาดันตรงนี้ให้มันดูตั้งขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือบางท่านคนที่เขาต้องการที่แบบว่าจะให้ตรงนี้มันมีความตั้งความหนาขึ้นมาอีก เขาก็อาจจะสามารถใส่ใยสังเคราะห์นะครับ หรือใส่ที่รองหัวแขนนะครับ หรือจะแทรกผ้าเข้าไปอีกชิ้นหนึ่งก็ได้ เพื่อจะให้ตรงนี้มันมีความนูนหนามากขึ้น หรือจะใช้วิธีการเดินรูดผ้าแก้วแล้วก็เย็บประกบตรงนี้ก็ได้ เพื่อจะให้ผ้าแก้วหรือส่วนที่มันนูนมาเนี่ยมันดันตรงนี้ให้มันยกสูงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ อันนั้นขึ้นอยู่กับการออกแบบของดีไซเนอร์ว่าจะให้ผลงานนั้นออกไปในรูปแบบไหนอารมณ์ไหนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่รักงานศิลปะทางด้านเสื้อผ้าทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ